Week ที่ 2 นะครับ เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนคุ้มบ้างนะครับ สัปดาห์นี้ ก็ต้องบอกว่ามีตัวน่าแลกอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ น่าแลกมากๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหน ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ Over Top Up หรือจะ add Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ เราเริ่มกันที่ทาคอฟกี้นะครับ ตัวนี้เซนเตอร์นะครับของเอเวอร์ตันนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับสำหรับทาคอฟกี้เราได้ยินชื่อนี้มานานแล้วนะครับ ในเกม speed ก็ช้านะครับ แล้วก็พลังแฝงก็ไม่มีนะครับ โดยรวมก็ยังไม่น่าแลกนะครับ ต่อมา NDI นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ในตำแหน่ง RW นะครับ พลังแฝงไม่มีเช่นกันนะครับ แล้วก็ Weak Foot ไม่ดีนะครับ ก็ยังไม่คุ้มนะครับ ต่อมามหาเทพเวลเบรกนะครับ โดยรวมก็stamina ไม่ดีนะครับ skill move ไม่ดี weak foot ไม่ดีนะครับ ผมรู้สึกว่า 112 กิจนี้เล่นแทบไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่น่าแลกนะครับเอเจวาลนะครับ ตัวนี้ 113 นะครับ แต่ว่าใช้ 200 แต้มนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมว่าเก่งเลยนะครับเพื่อนๆในโหมด S2S นะครับ เป็นตัวที่พริ้วและก็มีความเร็วนะครับ stamina 4 ดาว skill move 4 ดาวนะครับ เล่นได้นะครับ ตัวนี้ผมว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆ ใครที่หาสำรองนะครับ หรือว่าสายงบน้อยนะครับแลกมาเล่นได้นะครับ ตัวนี้พริ้วนะครับ แล้วก็ตัวมันมียิงปั่นโค้งนะครับ เล่นได้แน่นอนนะครับเอชวาโรเบิร์ตซานเชสนะครับ ตัวนี้ 200 แต้มเช่นกันนะครับ ผมว่าซานเชสก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆรูปร่างโอเคนะครับ 200 แต้มสำหรับตำแหน่งประตูนะครับ สายงบน้อยนะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับ ผมว่าแลกมาเล่นได้นะครับ ตัวนี้ โดยรวมผมว่าคุ้มเลยนะครับเพื่อนๆ197 นะครับโรเบิร์ตซานเชส เชสนะครับ ตัวนี้ในตำแหน่ง LM นะครับ ก็ weak foot ไม่ดีนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่น่าแลกนะครับ 200 แต้ม ตัวต่อมานะครับกาวินเบิร์กนะครับ ตัวนี้ในตำแหน่ง CDM นะครับ รูปร่างดีนะครับ แต่ว่าไม่มีพลังแฝงนะครับเพื่อนๆ stamina น้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับตำแหน่งนี้ผมว่าน่าจะมี 4 ดาวครึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ 4 ดาวนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ก็แลกมาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแฟนทีมอื่น ผมว่ายังไม่ค่อยน่าแลกนะครับ ผมให้คุ้มมั้งละกันนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์นะครับคริสวูดนะครับตัวนี้ 300 แต้มนะครับเพื่อนเล่นยากนะครับ นอกจากจะเป็นสายเปิดโหม่งนะครับตัวนี้เล่นได้นะครับ แต่โดยรวมก็ยังไม่คุ้มนะครับวูด ตัวต่อมานะครับมาร์คเกอีนะครับ ตัวนี้เป็นเซนเตอร์นะครับ5/5นะครับเพื่อนๆ พลังแฝงมีส่งลูกไกลนะครับก็ผมว่าเล่นได้นะครับเป็นตัวที่มีความเร็วนะครับ แต่ว่ารูปร่างอาจจะเล็กนะครับเพื่อนๆ ผู้เล่นใหม่นะครับผมว่าพอจะแลกมาเล่นได้นะครับสำหรับเกอี113 300แต้มผมว่ายังคุ้มอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับซานะครับ ตัวนี้ weak foot ไม่ดีนะครับในตำแหน่ง CM แน่นอนนะครับ ไม่น่าเล่นนะครับเพื่อนๆ พลังแฝงไม่มีด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับคาเซมิโร่นะครับ ตัวนี้ในตำแหน่ง CDM นะครับพลังแฝงครบนะครับขาดอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆก็คือ stamina นั่นเองนะครับ stamina 4ดาวผมว่าไม่พอนะครับในตำแหน่ง CDM ก็450แต้มผมยังให้ไม่คุ้มนะครับ เลลี่คิงนะครับตัวนี้ CB นะครับเป็นตัวที่มีความเร็วนะครับผมว่าพอจะเล่นได้นะครับสำหรับเลลี่คิงโดยรวมถ้าใครเป็นแฟนสเปอร์นะครับพอจะแลกมาเล่นได้นะครับตัวนี้แต่ว่า450แต้มนะครับ เริ่มเยอะนะครับสำหรับแต้มโดยรวมผมให้คุ้มมั้งละกันนะครับผมว่า สำหรับบางคนนะครับที่ชอบจริงๆนะครับก็พอจะแลกเล่นได้ตัวต่อมานะครับทีมฮาวเวิร์ดนะครับ ในตำแหน่งประตูนะครับตัวนี้450แต้มนะครับ แน่นอนนะครับเพื่อนๆยังไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ประตูไปซานเชสก็ได้นะครับตัวนี้แค่200ตัวต่อมานะครับรอยคีนนะครับ สำหรับรอยคีนนะครับตัวนี้114นะครับใช้500แต้มเท่านั้นนะครับ work rate เป็นต่ำสูงนะครับเพื่อนๆ พลังแฝงมี playmaker นะครับมีเน้น tackle นะครับ เป็นตัวที่น่าแลกมากๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับรอยคีนโคตรคุ้มนะครับตัวนี้ AI ด้วยนะครับแล้วก็ร่างนี้มีพลังแฝงมาด้วยนะครับ น่าแลกมากนะครับสำหรับรอยคีนนะครับสายงบไม่เยอะนะครับต้องมีนะครับตัวนี้ ต่อมาคาราฟิออรี่นะครับตัวนี้ในตำแหน่ง LB นะครับตัวนี้ใช้800แต้มนะครับ โดยรวมผมว่า stamina มันน้อยไปนะครับในตำแหน่งแบ็คโดยรวมเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพื่อน เพราะว่าเพิ่มอีก200แต้มนะครับเราจะได้ OVR 115นะครับ ตัวนี้114นะครับโดยรวมผมว่ายังไม่คุ้มนะครับตัวต่อมานะครับเซอร์เมนโยนะครับตัวนี้เล่นได้นะครับเพื่อนๆด้วยความที่ทามาทับ5นะครับแล้วก็ตัวมันมียิงไกลนะครับเปิดได้ยิงได้นะครับตัวนี้ก็ไม่แย่นะครับเพื่อนๆแต่สำหรับผมนะครับผมว่ายังไม่สุดนะครับเพื่อนๆถ้าในตำแหน่งนี้ผมว่าเพื่อนๆรอซาร่าก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็บูกาโยซาก้าผมว่าน่าเล่นนะครับ ส่วนแซมินโยผมว่ามันรูปร่างใหญ่นะครับเพื่อนๆ ไม่ก็ตรง meta นะครับ แล้วก็ stamina น้อยไปนิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบถามว่าธรรมานะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับ โดยรวมผมไม่คุ้มมั้งแล้วกันนะครับ ต่อมาคอมพานีนะครับ คอมพานีต้องบอกว่า speed ดีมากนะครับ ร่างนี้แล้วก็เยียดีอยู่แล้วนะครับสำหรับแวงซองคอมพานี speed เนี่ย120เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เล่นได้แน่นอนนะครับ ตัวมันมีพลังแฝงเน้น tackle ด้วยนะครับ800แต้มนะครับ โดยรวมผมไม่คุ้มนะครับสำหรับคอมพานี ตัวต่อมานะครับจอร์ดเบสนะครับ นี่คือตัวที่คุ้มที่สุดสำหรับ week นี้นะครับ 1,000 แต้มเท่านั้นนะครับสำหรับจอร์ดเบส เนี่ยโคตรคุ้มนะครับ ได้ทั้ง A2 แล้วก็ Manager นะครับ เล่น LW ก็ได้นะครับเบสตัวนี้ สาย A2 ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับจอร์ดเบสตัวนี้ ต่อมานะครับโคฟาร์เมอร์นะครับ ตัวนี้ 115 เช่นกันนะครับ ใช้แค่ 1,000 แต้มนะครับ โดยรวมก็ต้องบอกว่าเล่นได้นะครับพาร์เมอร์แต่ว่าถ้าเป็นตำแหน่ง CM ผมว่าตัวอื่นเหมาะกว่านะครับ ตัวนี้ถ้าผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เล่น RM นะครับ ผมว่าน่าจะเล่นได้ดีนะครับสำหรับโคพาร์เมอร์ในตำแหน่ง RM โดยรวม 115 1,000 แต้มผมก็ให้คุ้มนะครับ แต่สำหรับผมผมว่ายังไม่ถึงคุ้มมากนะครับ เบสดีกว่านะครับเพื่อนๆเบสเล่น CM ได้ด้วยนะครับ ต่อมายายาตูเร่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ดังเอทเวแล้วก็ Manager นะครับ Manager ทีเด่นนะครับสำหรับตูเร่ และก็ร่างนี้ work rate เป็นสูงสูงนะครับ A2S น่าเล่นมากนะครับ ร่างนี้ ก็ผมให้คุ้มมากเช่นกันนะครับ ต่อมาร็อกบาร์นะครับ ตัวนี้ 1,250 แต้มเช่นกันนะครับ เป็นตัวที่ยิงคมมากนะครับร็อกบาร์ จบสกอร์ได้สุดยอดนะครับ และก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆด้วยไม่ตรง meta นะครับ สำหรับรูปร่าง แต่ผมบอกเลยเล่นได้นะครับ ตัวนี้รูเล็ตนะครับ จังหวะตอกไข่นะครับ เล่นหน้าคู่นะครับ ตัวนี้ผมว่าเล่นได้แน่นอนนะครับร็อกบาร์ มันทำได้หลายอย่างนะครับ แค่เลี้ยงบอลอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ แต่อย่างอื่นผมว่าทำได้นะครับทำได้เยอะนะครับร็อกบาร์ โดยรวมผมยังให้คุ้มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทีเด็ด Manager แน่นอนนะครับเพื่อนๆ พลังแฝงมียิงไกลนะครับ ยังไงก็โกงนะครับร็อกบาร์ในโหมด Manager และตัวสุดท้ายนะครับเวอร์จิลฟานไดนะครับ ตัวนี้ใส่พลังแฝงกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าแลกไปด้วย 1,500 แต้มนะครับเพื่อน แต้มเยอะมากนะครับ แต่ฟานไลร่างนี้ก็คือ top สุดนะตอนนี้นะครับ และร่างนี้ได้พลังแฝงโมงทรงพลังมานะครับ ก็โดยรวมผมยังให้คุ้มมากอยู่นะครับสำหรับฟานได ต้องบอกว่ากลับมาทวงบัลลังก์ meta CB นะครับสำหรับฟานไดตัวนี้ รับประกันความเก่งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันอาจจะแพงไปนิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบจริงๆแลกได้นะครับ ผมว่ายังไงยังคุ้มมากอยู่นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ